สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็อยู่กับเจ้าปืนนะครับ Taurus PT 99 AF นะครับผมขนาดลูกกระสุน 9 มม นะครับปืนกระบอกนี้นะครับผมมาดูกันเลยปืนกระบอกนี้มีอะไรบ้างนะครับ ปืนกระบอกนี้นะครับใช้ระบบปฏิบัติการนะครับเป็นกึ่งอัตโนมัตินะฮะสามารถยิง auto ได้แล้วก็เป็น semi ได้นะครับผม ก็นะครับลำกล้องมีขนาด 5 นิ้วนะครับผมกับตัวนี้ สีเป็นสีสแตนเลสนะครับนี่สีสแตนเลสสวยๆเลยนะครับนี่ สวยๆเลย magazine นะครับที่เราให้มานะครับเป็น magazine 2 อันนะครับผมนี่ นะครับ magazine 2 อันสามารถบรรจุได้ 15-17 นัดนะครับ ปืนกระบอกนี้นะครับผลิตที่ประเทศบราซิลนะครับผมใช้แบบการผลิตเดียวกับเบเรต้านะครับ M92 ของอิตาลีเลยนะครับ ก็มาดูทางด้านของตัวปืนกันนะครับ นี่เลยตรงนี้ก็จะเขียนสกรีนถักไว้นะครับเป็น marking นะครับ Taurus PT 99 AF นะครับ 9 มม นี่แล้วก็มีโค้ดนะครับแล้วก็มี สัญลักษณ์นี่ผมโฟกัสแป๊บหนึ่ง Taurus นะครับผมบราซิลนะครับ ฝั่งนี้ก็จะมี นี่เป็นตรง grip มือนี่ก็จะเป็น สัญลักษณ์โลโก้นะครับผมแล้วก็ตรงนี้จะเขียนว่า Made in Brazil นะครับผมโอเค มากลับมาดูกันต่อ เจ้าปืนตัวนี้นะครับผมศูนย์เล็งนะครับ ศูนย์เล็งของเจ้าปืนตัวนี้นะครับจะเป็นแบบแต้มจุดนะครับ เราจะมาดูกันเลยแบบแต้มจุดนะครับ ศูนย์เล็งด้านหลังนะครับสามารถปรับได้นะครับผมเนี่ยผมให้ดูชัดๆโฟกัส นี่ครับศูนย์เล็งด้านหลังนะครับจะสามารถปรับได้นะครับจะมีการแต้มจุดสีขาวไว้2จุดนะครับส่วนศูนย์เล็งด้านหน้าก็จะแต้มจุดไว้สีแดงจุดหนึ่งนะครับผม โอเค magazine มาดูทางด้าน magazine บ้างนะครับผม magazine ก็จะเขียนไว้นะครับว่า นี่เลยจะมีเขียนตรงนี้ไว้ สำหรับ Cal 9นะครับพารา Made in Brazil นะครับผมอันนี้เป็น ลายสนิมนะครับไม่ได้เกี่ยวกับแม็กเลยนะครับไม่ได้เกี่ยวที่เขาทำมาให้นะอันนี้มันเป็นสนิมเนื่องจากการใช้งานมานานแล้ว magazine เป็นสแตนเลสนะฮะ สามารถบรรจุได้ 15-17 นัดนะครับผม 15-17 นัดนะครับมันจะมีเขียนไว้ตรงนี้ 15 นัดก็พอแล้วมั้งถ้าเกิดเกิน 15 นัดไปจริงๆมันใส่ได้ 17 นัดนะครับ แต่ว่า 15 นัดนี่สปริงมันจะแข็งนะครับมันจะยัดลูกไม่ค่อยลงนะครับผม โอเค magazine 2 อันปืน 1 กระบอกนะครับใช้กระสุนขนาด 9 มม นะครับผม กระสุนในตรงนี้นะครับผมจะเป็นกระสุนFull Metal Jacket นะครับที่วิธีการใส่นะครับผมก็ กดไอ้เจ้าตัวนี้ลงมานิดนึงนะครับแล้วก็วางตูดกระสุนลงไปแล้วก็กดลงไปครับแล้วก็ดันลูกกระสุนเข้านะครับผมทำอย่างนี้นะครับไปเรื่อยๆนะครับ วิธีการใส่กระสุนนะครับนี่เดี๋ยวผมใส่ให้ดูก่อน 3 4 5 นัด นี่นะครับ อันนี้ผมใส่ไปแล้ว5นัดนะครับผมก็จะตรงนี้ขึ้นมาละ5นัด โอเค แล้วเดี๋ยวมาฟังทางด้านของเสียงการชักปืนกันดูนะครับ อันนี้มาฟังทางด้านของเสียงกันนะครับผมวิธีนะครับชักปืน เสียงนี่ค่อนข้างใช้ได้เลยนะครับ เสียงนี่โหเสียงเพราะเลยนะครับผมเสียงอย่างเพราะเลย เช็คดูลำกล้องนะครับปลอดภัยนะครับไม่มีกระสุนคาอยู่ วิธีการ save ปืนนะครับผมถ้ามีลูกกระสุนอยู่ภายในลำกล้องนะครับผมนี่ไว้ก่อนเลยถ้ามีกระสุนอยู่ภายในลำกล้องนะครับเราจะเห็นได้ว่านกจะง้างอยู่นะครับเราก็กด save ขึ้นไปปึ๊กขึ้นมาตรงนี้นะครับเราก็จะไม่สามารถกดไกได้นะครับผมนกก็จะไม่สับนะครับ ก็นี่เลยก็มีตามนี้นะครับผม เดี๋ยวเราไปดูทางด้านการทดสอบภาคสนามกันดูนะครับผมว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ
You try you relax.
One side, left side balance, okay? Good, again, please.
A little bit further.
Start one. Start, okay?
เป็นยังไงครับผมกับการรีวิวการใช้งานทางด้านของภาคสนามนะครับผมเสียงนี้ถือว่าแสบแก้วหูกันเลยทีเดียวนะครับความแรงนี้ก็ถือว่าใช้ได้กันเลยทีเดียวนะครับผม โอเคครับสำหรับการรีวิวเจ้า Taurus PT 99 ตัวนี้นะครับผมก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับคลิปหน้าจะมีอะไรมานำเสนอกันอีกก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ